ทำไร
โอ้โหอัดอีกแล้วเหรอ
เออ
นัดเป็นอะไรทำไมเองอัดอะไรไม่ใช่บอกไม่ชอบบอกพี่วะ
อืม ตอนช่วงเนี้ยเอาผ่า40นะปกติอ่ะเขาก็มีพวกคาดิแลกคาเยนใช่ไหม แล้วทำไมช่วงนี้มันมีปั๊มอะไรแปลกๆมาด้วย
มันจะบอกว่ามันแปลกไหมคือมันก็ไม่ได้แปลกหรอกแต่แค่
อืม
เราอะ ตามแบบเราเนี่ยคือเราจะชอบทรงปั๊มที่มันดูเปรียวๆเล็กๆนะก็คืออย่างเช่น
อ่าใช่
Cadillac CTSV ที่
อ่า
ขายดีสำหรับ Alphard 40 แล้วก็จะเป็น
อืม
Cayenne 18Z นะแต่ด้วยที่ว่าณปัจจุบันอะอย่างที่เราเคยพูดไปหลายๆคลิปล้อที่มันสั่งตัดอะที่เราชอบพูดว่าล้อสั่งตัดล้อสั่งตัดอย่างเงี้ย
อ่า อืม
มัน ท้องล้อเนี่ยมันค่อนข้างตื้นนะแล้วก็มันสามารถใส่จานได้ใหญ่พอใส่จานได้ใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยคาลิปเปอร์เนี่ย มันก็ต้องสัมพันธ์ไปกับปั๊ม
อ่า
ปั๊มเนี่ยกับจานอาจจะต้องมันก็ต้องสัมพันธ์กันในกรณีอย่างเช่นที่เราทำเนี่ยก็จะเป็น 405 มิลคือ maximum สุด
อืม
นะ คาลิปเปอร์เนี่ยก็จะเป็นหลาย choice ส่วนใหญ่เราจะทำที่ Cadillac CTSV
อ่า
ด้วยที่ว่า1คาลิปเปอร์เนี่ยรูปทรงมันเปรียวมันใหม่นะครับแต่ ตอนนี้ Panamera 19Z ก็สามารถเข้าไปอยู่ใน Alphard 40 ได้แล้ว
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่คือมันสวยนะ มันสวยแต่อย่างที่เราพูดมันอยู่ที่รูปทรงคาลิปเปอร์ด้วยแต่คันนี้ลูกค้าเนี่ยสั่งตัดล้อเป็น
อืม
W Work และท้องล้อมันตื้นและจำนวนก้านมันน้อยพอจำนวนก้านมันน้อยนั่นก็หมายความว่าคาลิปเปอร์เนี่ยมันจะเด่น
อ่า
เข้าใจไหมพอคาลิปเปอร์มันเด่นเนี่ยเขาก็อยากให้มันเด่น
ได้ละ
ที่รูปทรงด้วย ก็เลยเลือกเป็น Panamera 19Z
อื
สีเหลือง
ม
นะครับจานก็จะเป็นขนาด 405 มิล นะครับหมุดแบบ H-Type hub กลางสีดำนะครับ hub กลางใช้อลูมิเนียม 6061 และนี่ก็คือขาเบรกของมันนะ มันจะอาจจะสกปรกนิดนึงนะพอดีว่าเพิ่งเจาะแล้วเพิ่งเช็คระยะอะไรเสร็จนะครับ นี่
เงาวับเงาวับ
เป็นอลูมิเนียมอลลอย 6061 นะครับในส่วนของคู่หน้านะคู่หลัง ก็จะเป็น Panamera 4 pot นะครับจับด้วยจานขนาด 380 มิล นะคือทรงปั๊มหน้าหลังก็จะเป็นแบบนี้ สวยๆแบบนี้รูปทรงประมาณนี้นะครับในส่วนของ Alphard 40 ถามว่ารถรุ่นอื่นอ่ะมันใส่ได้ไหม ก็เราก็ทำไปหลายรุ่นเนาะ
ใช่เราทำมาหลายรุ่นแล้ว
Ford Raptor Everest
อ่าใช่
Fortuner Mu X
แล้วก็มาเจ้าเอาผ่า 40 ด้วย
หลัก Alphard 40 แล้วก็มีรุ่นอื่นๆที่ใส่ล้อขอบ 20 นะครับถามว่าล้อที่มันขนาดเล็กลงอ่ะมันสามารถใส่คาลิปเปอร์ได้ไหมคืออย่างที่เราเคยแจ้งคือถ้ามีล้อมา fitting อ่ะมันก็จะ จบสุดดีสุดทางออกดีที่สุดนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่เราบอกพอคาลิปเปอร์มันใหญ่อ่ะ คาลิปเปอร์มันใหญ่อะโอกาสที่มันจะไปโดนก้านล้ออะมันมีสูงโอกาสที่มันจะโดนท้องล้อมันมีสูงนะครับเพราะที่ว่าตัวมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะแล้วมุดเรายิ่งไปใส่กับล้อที่มันมีขนาดเล็กอย่างเช่นล้อ
ใช่ ถูกต้อง
18 อย่างเงี้ย มันก็อาจจะติดทั้งท้องล้อทั้งก้านล้อหรืออาจจะติดอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นได้ถามว่า Panamera เราเคยทำจานเล็กไปไหมเราเคยทำนะเป็นขนาด 355 มิลในรถ Innova ที่เราเคยทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับมันก็ใส่ได้เพราะฉะนั้น ใครมองว่าเนี่ยแหละอยากใส่ Panamera กับล้อ 18 19 20 หรือ 21 นะครับก็ลองเอาล้อมาหรือลองเอารถมาให้ทางร้าน fitting ให้ได้นะครับเรายินดีขนาดจานเล็กกลางใหญ่ยังไงก็ดูที่หน้างานกันอีกทีหนึ่งสำหรับเจ้า Panamera เนาะแล้วก็สำหรับคาลิปเปอร์อื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Cadillac Cayenne Tesla FK8 หรือว่า whatever รุ่นอื่นๆที่ลูกค้าอยากได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ชุดเบรก custom แบบนี้ใครสนใจยังไงก็ทักมาที่ KTPperformance นะหรือว่าสายตรงโทรด่วนมาเลย 066 146 6644 หรือ 094 661 6664 นะครับก็เรานี้ลาไปด้วยเหลืองมินเนี่ยน